สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเคยนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นมวยเชียร์มวยนะครับแนะนำให้เป็นพักยกสองสี่นะครับครบเครื่องเรื่องของมวยไทยครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับสามารถออกตัวบังทุนได้นะครับการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับพักยกสองสี่นะครับ ครับพอแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามรอบแปดคนครับเป็กปตททองทวีครับพบกับฉลามเงินสิงห์มาวินในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็กปตททองทวีครับหรือว่าเจ้าเป็กเพชรสมนึกครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับสิบเก้าปีจากจังหวัดยโสธรนะครับเป็กตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในเหนียวนะประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเป็นมวยซ้ายนะครับหมัดศอกแรงบู๊ดุดันเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับฉลามเงินสิงห์มาวินครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดสงขลานะครับฉลามเงินตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะประเภทฝีมือได้เข่าได้ครับประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนโรเล็กวอปัญญาไวที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งยี่สิบสามในรอบแปดคนนะครับซ้ายเจอซ้ายเลยนะเจ้าเป็กนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับประเภทเข่าดุดันครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเป็นมวยตัวเล็กครับแต่แข็งแกร่งแข็งแรงนะกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดูดีกว่านะครับสำหรับทางของเจ้าเป็กนะครับในขณะที่ฉลามเงินนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะประเภทนอกได้ในดีนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับหน้าเสือนี่แข็งโป๊กเลยนะครับก็ถือว่าคู่คีสูสีนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่รุ่นพี่อยู่นะยังชอบไปที่เจ้าเป็กปตททองทวีครับหรือว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับต้นๆนี่อาจจะสูสีนะที่ต่อทีเบียดไปเบียดมานะครับเกมต้นๆนี้น่าจะเบียดนะครับแต่ว่าพอท้ายๆนะครับพอเจ้าเป็กเดินเข้าจริงๆนะผมรู้ว่าวงในของเจ้าเป็กเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งกว่านะครับหัวจิตหัวใจกระดูกมวยลูกตะโหดท้ายๆนี่น่าจะดูดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบเป็กปตททองทวีครับกระดูกมวยดีกว่านะครับแต่ท้ายกับวันนี้น่าจะเอาชนะฉลามเงินสิงห์มาวินไปได้นะครับออกชอบไปที่กระดูกมวยนะครับออกชอบไปที่เป็กปตททองทวีนะครับ คู่ที่สองครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามในรอบแปดคนครับโชคพิชิตโชติบางแสนครับพบกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับโชคพิชิตโชติบางแสนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโชคพิชิตตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะประเภทวงนอกครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกวงในเหนียวครับปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยวอสุขสันต์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกยกสองเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าโด่งดังเพชรประกายจันทร์ครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับสิบแปดปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับใจสิงห์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกคมครับหลักเหลี่ยมตัวดีเก๋าเกมเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกยกสองเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามในรอบแปดคนครับเป็นการแก้มือล้างตาด้วยนะเคยชกกันมาหนึ่งครั้งในรอบสิบหกคนนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านของเจ้าใจสิงห์นะที่เอาชนะมาได้นะครับวันนี้ก็แก้มือกันใหม่ในรอบแปดคนนะครับโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับตัวนี้ก็ประเภทมวยขวานะเตะต่อยแรงประเภทนอกได้ในดีนะครับเป็นมวยอาวุธหนักนะครับเคยแพ้มานะครับสำหรับโชคพิชิตนะครับในขณะที่ใจสิงห์หรือว่าโด่งดังนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับในรอบสิบหกคนนี้ชนะรวดมาสองไฟติดเลยนะครับก็เข้ารอบมารอก่อนแล้วนะสำหรับทางของเจ้าใจสิงห์นะครับก็ประเภทลูกหนักลูกแข็งแรงครับแน่นอนครับอยู่ที่โชคพิชิตนะครับประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมควรเป็นมวยเนี่ยก็ต้องที่ทางด้านของใจสิงห์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่มวยที่เคยชนะมาอยู่นะก็ยังออกชอบไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับตั้งรับจับทางจังหวะสองนะหลักเหลี่ยมตัวสมองมวยความเป็นมวยนี่จะดูดีกว่านะครับเตะพับเตะขากินเหลี่ยมกินทรงนะครับตีต่อทีดูเก่ากว่านะครับเคยเอาชนะมาด้วยนะครับวันนี้ถ้าไปปลายไม่ยุบไม่หมดไปก่อนนี่ผมบอกชอบไปที่ใจสิงห์นะดูฝีมือดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะโชคพิชิตโชคบางแสนย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาครับเพชรก้องฟ้าโวเทคโนหลวงปู่สวงครับพบกับสุดหล่อสจโต้งปาจีนในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับมาดูมุมแดงกันก่อนครับเพชรก้องฟ้าโวเทคโนหลวงปู่สวงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพชรก้องฟ้าตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางเสียบขวางแทงนะศอกระยะประชิดอันตรายเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับสุดหล่อสจโต้งปาจีนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรยี่สิบปีจากอุบลราชธานีนะครับสุดหล่อตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทเดิมเสียบเดิมแทงนะครับขวางหน้าป้ายหน้าฟันศอกครับบูดุดันเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสอจารุวรรณนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แจ้งเกิดได้แล้วนะครับในการเอาชนะน็อกยกสองครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือครับเคยชกกันมาหนึ่งครั้งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนั้นนี่ทางด้านของเจ้าสุดหล่อนี่สภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับก็ไปพลาดท่าโดนศอกแพ้น็อกมานะครับวันนี้ก็ขอแก้มือใหม่นะที่ช่องเจ็ดสีนะครับก็ซ้ายกับขวานะเขาเจอเข่านะครับเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับสูงยาวเข่าแหลมด้วยกันทั้งคู่นะครับสดกับเก๋านะครับสดนี่อยู่ที่เพชรก้องฟ้านะครับเก๋านี่ก็ต้องที่ทางของเจ้าสุดหล่อนะครับเป็นการแก้มือนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับแก้มือเนี่ยผมชอบไปที่รุ่นพี่นะผมชอบสุดหล่อสอต้งปาจีนครับดูว่าไฟล่าสุดนี่แจ้งเกิดได้แล้วนะดูว่าความมั่นอกมั่นใจนี่น่าจะเริ่มกลับมานะครับเขาเจอเข่าเบียดไปเบียดมาทีต่อทีเนี่ยผมว่าถ้าเขาเจ้าสุดหล่อนะครับกระดูกมวยธาตุมวยนี่จะดูดีกว่าวันนี้ถ้ามาสภาพร่างกายดีๆเนี่ยดูว่าแก้มือได้แน่นอนนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากนะสำหรับเจ้าสุดหล่อนะครับดูว่าวันนี้น่าจะเตรียมตัวมาดีนะครับมีลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะครับออกชอบไปที่สุดหล่อสอต้งปาจีนครับกระดูกมวยดีกว่านะครับความมั่นอกมั่นใจเริ่มกลับมานะครับหน้าเสือสอต้งปาจีนนะครับทีมเชียร์เยอะมากนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนลงสวงแก้มือล้างตาได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบสุดหล่อสอจอต้งปาจีนนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับสมิงดำโฉอาจารบุญครับพบกับเพชรพระเบกคอมเพล็กในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับมุมแดงครับสมิงดำโฉอาจารบุญครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนักชกวัยยี่สิบห้าปีจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสมิงดำตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาเป็นรุ่นพี่ครับประเภทเตะขวาต่อยขวาในก็มีขวางหน้าดันแทงนะหมัดศอกแรงเก๋าเกมเลยนะครับล่าสุดที่ชกไปนี่ก็ชนะคะแนนครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินที่วันลุมพินีนะครับเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเพชรพระเบกคอมเพล็กครับหรือว่าเจ้าเพชรพลันชัยครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเพชรตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงนะเขาในปั้มตีเหนียวครับหมัดหนักศอกแรงบู๊ดุดันเลยนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนวินสิทธิ์เจนิ่มที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะสมิงดำนี่ก็เป็นรุ่นพี่ครับประเภทเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเมื่อก่อนนี่เป็นมวยเข่านะสำหรับเจ้าสมิงดำนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพัฒนามาเป็นมวยฝีมือได้เข่าได้นะครับกระดูกมวยนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับช่วงหลังนี่ก็จะไปชกในรายการมวยไทยสามยกในรายการวันนะครับก็มีค่ายมวยที่บ้านเกิดด้วยนะสำหรับเจ้าสมิงดำนะถือว่าเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางของสมิงดำนะครับในขณะที่เพชรนี่ก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับหมัดหนักศอกแรงกล้าแลกกล้าบวกนะล่าสุดนี่มาชกเป็นมวยฝีมือเลยนะชนะเจ้าวินมาที่ช่องเจ็ดสีแห่งนี้มาแบบขาดลอยเลยนะครับสีเสื้อพลันชัยนะหน้าเสือนี่ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับเจ้าด้านของเจ้าเพชรนะครับก็สดบทเก๋านะสำหรับมวยคู่นี้ครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากันตอนกลางวันนะครับสดนี่อยู่ที่เพชรนะครับเก๋ากระดูกนี่นี่ก็ต้องที่ฐานะของสมิงดำนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่สมิงดำฉออาจารบุญครับดูว่าจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางนะครับในก็มีขวางมีป้ายนะจังหวะฝีมือวงนอกดูดีกว่านะครับวงในก็ดูไม่ได้เสียเปรียบนะเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่าอะนะครับสำหรับเจ้าสมิงดำนะครับ ที่ต่อทีเบียดไปเบียดมาเนี่ยผมชอบสมิงดำนะมีลูกแก้ลูกเก๋าอะ กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับนอกได้ในดีไหนมีขวางมีป้ายนะครับดูว่าจะ ดูว่าไม่น่าจะแพ้มวยทรงนี้นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่นน้องอย่างเจ้าเพชรพระเบกคอมแพคหรือว่าเจ้าเพชรพลันชัยไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบสมิงดำชออาจารบุญก่อนนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมออกชอบไปที่สุดหล่อสอโต้งปาจีนครับโดยว่าความมั่นอกมั่นใจเริ่มกลับมานะที่ต่อที่ดูแข็งแกร่งกว่านะครับชกที่ช่องเจ็ดสีนี่ถือว่าชกดีมากนะครับมีลุ้นนับน็อกเลยครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงสวงแก้มือหลังตาได้นะครับสำหรับเจ้าที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่สุดหล่อสจโต้งปาจีนนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จากการการแข่งขันกันในสัปดาห์นี้ครับอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ